ทุกคนคะ ข่าวดีอีกข่าวนะคะ วันนี้คุณครูตั๊กดัก น้องนมสดสำเร็จเป็นตัวที่2นะคะ ทุกคน วันนี้ 10 พฤษภาคม 2568 นะคะ ตอนเที่ยงน้องชาเย็นทำหมันแล้วนะคะครูตั๊กฝากไว้ที่คลินิกจนถึงวันตัดไหมนะคะ ตัวต่อมาก็คือน้องนมสดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคืนนี้ไม่เกิน2 ทุ่มครูตั๊กจะเอาน้องนมสดไปให้คุณหมอที่คลินิกนะคะ ก็น่าจะได้ทำหมันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 11 นะคะ จะห่างกัน1 วันกับน้องชาเย็นนะคะ ข่าวดีมากๆเลยนะคะ ดีใจมากค่ะ ใช้เวลาดักนานมากนะคะ แล้วนี่ยังเหลืออีกตัวหนึ่งคือแม่ขาวนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แต่เดี๋ยวแม่ขาวให้ออกนมคอกนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะหาบ้านให้ลูกแมว5 ตัวคอกใหม่ของแม่ขาวนะคะ แล้วก็พาแม่ขาวไปทำหมันต่อนะคะ